ได้อีกแล้วจ้า เห็นเป็นจังใด นี่ หม่องแหล่งตกปลากดนะจ้ะพี่น้อง ตามเพิ่นไปเด้อนี่เด้อ คนป่าพาลุยสิพามา สิเบ็ดนี่ได้บ่นี่ นี่จ้า จ้า มาเด้อ
ตะกั่วน้อยๆ ครับ ตะกั่วน้อยที่ผมแนะนำไปครับ เหยื่อม้ามหมักครับ ม้าม ม้าม ม้ามหมัก
ม้ามจะม้าม เหยื่อม้ามเนาะจ๊ะ เหยื่อหาง่ายอยู่ค่ะ ขายในตลาดนะคะเนาะ แหล่งตกปลาของเพิ่นเนาะ มื้อนี้เพิ่นพามาตกอยู่บึงข่าจ้ะ คนป่าพาลุย ฝากช่องนำเด้อจ้ะเด้อ เป็นสมาชิกใหม่จ้า ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ด้วยนะจ๊ะ ช่องคนป่าพาลุยเด้อค่ะเด้อ เป็นน้องใหม่ค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยจ้า พลาดไปหนึ่งตัว บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง ใส่ใหม่ พลาดเนาะค่ะเนาะ เมื่อกี้นี่หลุดไป ฟ้าวขึ้นโพด เพิ่นฟ้าวนะจ๊ะนะ เลยพลาดไปเลยตัวนี้ บ่เป็นหยัง มื้อนี้มาแบบสบายๆ แค่นี้เนาะค่ะเนาะ พ้อกันคลิปใหม่เนาะค่ะ คนป่าพาลุยสิพาไปลุยไสอีกกะ ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ จั่งนำคนกันไปเนาะจ๊ะเนาะ ฝากติดตามด้วยจ้ะ กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณค่ะ